วันนี้เราอยู่กับน้องง่วงครับ Changan Lumin ครับ กับชุดอัปเกรดเสียงง่ายๆ สบายกระเป๋าครับ สไตล์มินิมอลของเราครับ เราทำการติดตั้งเป็นชุดลำโพงของ Alpine ในรุ่น DM Series ครับ แยกชิ้นอย่างดีครับ พร้อมกับ sub box 10 นิ้ว M Audio ครับ ติดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ สักครู่เดียว โอเคครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับชุดมินิมอลของเราครับ ในรถ Lumin คันนี้ครับ กับชุดลำโพง Alpine DM Series ครับลำโพงขนาด 6.5 นิ้วครับ ถูกติดตั้งเข้าช่องเดิมที่ประตูครับ ในส่วนของ tweeter เสียงแหลมครับเราก็ติดตำแหน่งหูช้างครับทำการติดตั้งแบบฝังเรียบสวยงามครับ มาพร้อมกับ sub box 10 นิ้ว M Audio ครับ sub ที่พลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับพลังเสียงจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ สักครู่เดียวครับ
Tearing the skin off my bones. Don't you know?
โอ้โห มิติเสียงใสเบสก็นุ่มเลยครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับ ที่ Mirage Auto ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ผมมันนะครับเทพชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ